สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การพยากรณ์ช่อง Gingpai Horo หรือกิ่งไผ่พยากรณ์นะคะ วันนี้อาจารย์ให้เกียรติชาวราศีมังกรนะคะเป็นการพยากรณ์ดวง ความรักรายสัปดาห์นะเริ่ม 17 ธันวาถึง 23 ธันวานะคะชาวราศีมังกรดูตามชาร์ตนะคะคือผู้ที่เกิด 16 มกราถึง 12 กุมภานะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะอาจารย์เปิดดวงไว้แล้วอธิษฐานจิตเปิดดวงแล้วนะคะแบ่งเป็น2แถวแถวที่1เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรแถวที่2เป็นดวงคนรักของมังกรนะคะค่ะเริ่มพยากรณ์ที่ ไพ่พลังงานใบแรกได้3เหรียญนะคะ ไพ่พลังงาน3เหรียญเนี่ย แล้วก็มีไพ่ขยายเป็น4ดาบด้วยนะก็ต้องบอกว่ามีปัญหาแน่นอนละแบบนี้นะคะ4ดาบมันเป็นไพ่ที่คนนอนนิ่งๆเลยนะมีดาบที่แขวนอยู่นะอยู่ข้างบนนะแล้วก็มีไพ่ดาบที่วางอยู่มันคือความนิ่งการชะงักของความรักแล้วค่ะนะคะการที่เราไม่ได้รับรู้ถึงข่าวสารข้อมูลการถูกบล็อกไปเลยนะเนี่ยตัดความสัมพันธ์นะคะข่าวสารคือ Page of Wands ไปเนี้ยคุณไม่ได้ข่าวสารจากเขาคุณพยายามที่ตามส่องตาม ความเคลื่อนไหวเขาแต่คุณก็ส่องเขาไม่ได้เพราะเขาบล็อกคุณไว้แล้วอ่ะนะคะ The World 6ไม้เท้า The Hermit มันคือการจบ อาจจะบอกว่าจบแบบสมบูรณ์เลยนะเนี่ย The World นะคะการสิ้นสุดเพราะเป็นไพ่ Major ใบสุดท้ายแล้วก็ยิ่งมีไพ่ตำแหน่งสรุปเป็น The Hermit เนี่ยอาจารย์มองว่าการที่เดินหันหลังจากกันไปแล้วแบบสมบูรณ์เลย6ไม้เท้าความมิตรภาพความ ที่เคยดีๆต่อกันเนี่ยมันอันตรธานหายไปแล้วอ่ะนะคะมันสิ้นสุดไปแล้วอ่ะเขาเหมือนไปเจอใครใหม่ๆนะคะ ไปคุยกับใครใหม่ๆอยู่ไพ่เพจใบเนี้ยอาจารย์มองนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้แต่ พยายามที่จะ สอดส่อง ความเคลื่อนไหวของเขาว่าเขาทำอะไรอยู่เขาจะกลับมาไหมนู่นนี่นั่นนะคะคนมังกรก็ยังเหมือนยังคอย ยังรออยู่หรือบางคนก็อาจจะ คอยจน เริ่มท้อแท้ก็มี Hermit บางคนก็ ไปหาที่พึ่งทางใจไป สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมไปก็มีนะคะในสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะบอกว่าย่ำแย่ก็ได้สีดาบอยู่ตอนนี้นะคะสำหรับชาวมังกรนะ ความรักคุณจะเป็นอย่างนี้อยู่นะคะณตอนนี้มันนิ่งมันเฉย นะคะบางคนก็คุยกับคนที่แก่กว่ามากๆรักต่างวัยกันอยู่บางคนก็อยู่ทางไกลเนี่ยยิ่งไกลยิ่งเราก็ คิดถึงแล้วก็หนักใจเพราะเราไม่รู้ความเคลื่อนไหวของเขาไงคะนะคะ ทีนี้เราก็มาดูไพ่ตัวตนของคนรักมังกรบ้าง อาจารย์มองว่ามันเหมือนกับ ไพ่ใบนี้ เขาก็คุ้นคิดนะ เขาก็อยากจะแบบให้คุณ เข้าใจเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาต้อง เปลี่ยนไปแบบนี้นะคะมันอาจจะในแง่ของการถูกกดดันจากคุณก็ได้นะไพ่เดทไพ่10ดาบนะการที่คุณไป พูดอะไรอ่ะมีข้อความอะไรที่มันค่อนข้างจะทำให้เขา เห็นแล้วไม่สบายใจหรือโมโหเกิดขึ้นน่ะนะคะเป็นไพ่เดทเขาบล็อกคุณ ยุติความสัมพันธ์กับคุณแบบชัดเจนเนี่ยมันตรงกันเลยอ่ะไพ่สัปดาห์นี้ แต่มันไม่ได้ยาวนานนะเราพูดแค่สัปดาห์นี้นะคะเพราะนั้น justice ก็คือการที่เขาตัดสินใจหรือการมาชั่งน้ำหนักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นยังไงอยู่มันไปด้วยกันได้ไหมเขาจะมองว่าคุณกับเขาไปด้วยกันไม่ได้ไงคะเขาก็เลยเดทก็คือตัดความสัมพันธ์10ดาบมันจบนะคะ อาจารย์มองเขาก็เหมือนมีใครใหม่ไปแล้วล่ะค่ะนะคะณตอนนี้น่าจะคุยกับใครใหม่ๆแล้วอ่ะเป็นราชินีถ้วยกับไพ่หมายเลข1เหรียญก็แปลว่าเขาเริ่มที่จะคุยกับใครใหม่ๆเริ่มมีความสัมพันธ์กับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นณตอนนี้นะคะนี่ก็คือ ลักษณะ คนรักของมังกรความเคลื่อนไหวของคนรักเป็นแบบนี้ โอเคนะคะอาจารย์ขอเปิดดวงคนโสดบ้างนะคะ คนที่โสดสนิทอยู่นะตอนนี้ชาวมังกร ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ได้ไพ่ราชินีพระจันทร์ ไพ่ห้าถ้วยยังเป็นพลังงานกับสิ่งเก่าๆอยู่เลยนะเนี่ย The World อ่ะคนโสดนะอาจารย์มอง คนโสดแต่ใจยังผูกพันกับสิ่งเดิมนะถ้าไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะคะชาวมังกรเนี่ย นะคะไพ่เก้าไม้เท้าคือความผูกพันนะเป็นไพ่ลักษณะของคนกอดไม้เท้า เป็นลักษณะที่เถาวัลย์เลื้อยเต็ม นะคะ มันแปลว่าความผูกพันที่ยืดเยื้อเรื้อรังห้าถ้วยเป็นความรู้สึกเสียอกเสียใจ นะคะจากการกระทำของคนรักนะคะ แต่ก็ยังเฝ้ารอเก้าไม้เท้ากับราชินีเฝ้ารอว่าเอ้ยเขาจะกลับมาไหมเพราะนั้นสิ่งใหม่ๆอาจจะเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยยากไงเพราะคุณยังไม่ตัดใจคุณยังไม่เปิดใจกับสิ่งใหม่ๆ นะคะไพ่หกดาบกับ The World เนี่ยอาจารย์มอง หกดาบเนี่ยคือการจบการคลี่คลายไปแล้วการสิ้นสุดที่ไพ่ The World ไปแล้วมันจบไปแล้วนะคะก็อยากจะให้แบบ ชาวมังกรที่โสดอยู่เนี่ยนะคะ ให้ เขาเรียกว่าอะไรให้เปิดใจตัวเองให้เปิดพลังดีๆเข้ามา The World เนี่ยมันแปลได้สองแง่นะมันอาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้วยที่ตัวเราต้องแสดง เขาเรียกว่าแสดงความรู้สึกความต้องการของตัวเองออกมาเป็นภาพผู้หญิงที่ถือคทาเนี่ยมันคือการเคลื่อนไหวการ control นะคะการที่ เราอยากได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาเราอยากมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาเราก็อย่าไปนั่งจมปักกับอดีตนั่ง กอดเข่าร้องไห้ แบบเนี่ยอย่างเงี้ย มันเป็นพลังงานที่ถดถอยนะคะมันไม่เกิดสิ่งดีๆขึ้นได้เพราะฉะนั้น คุณต้องแสดงแบบไพ่ The World ไปเนี่ย คือ เขาเรียกว่าการรักตัวเองการเชื่อมั่นในตัวเองการเชื่อเสมอว่าตัวเองเนี่ย นะคะมีพลังงานดีๆมี สิ่งที่คนเขาเห็นคุณค่านะคะ พยายามเคลื่อนไหวพยายามหาโอกาสหาช่องทางอย่าอยู่นิ่งๆอย่านอนร้องไห้อย่าจมปลักกับอดีตเนี่ยอย่างเงี้ย9ไม้เท้ากับ5ถ้วย พอไพ่ใบนี้เกิดถ้าคุณแสดงแบบนี้อาจารย์มั่นใจนะ อย่าลืมว่าลักษณะของไพ่ใบนี้มันเป็นพลังงานที่ดีนะคะมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีแสงสีเหลืองสีทองสีฟ้าเห็นไหมคะมันจะเป็นพลังที่ดีเกิดขึ้นได้ด้วยตัวของคุณที่จะต้องเป็นคนบริหารจัดการมากกว่านะคะแล้วถึงจะเกิดสิ่งใหม่ๆถ้าคุณยังขืนยังแบบไปจมปักกับอดีตยังไป เฮ้ยรออยู่นั่นแหละมันจะไม่เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนี่คือไพ่เขาออกมาประมาณนี้นะคะโอเคอาจารย์ขอไพ่สรุปอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ชาวมังกรทั้งโสดแล้วก็ไม่โสดนั่นแหละค่ะ ไพ่สรุปไพ่คำแนะนำ จากไพ่ชุด ออราเคิลจุดเทียนนะ ไพ่เขาจะสรุปหรือให้ คำแนะนำกับชาวมังกรยังไง นะคะเห็นไหมคะไพ่เขาจะบอกว่า อย่าปล่อยให้ตัวเองทรุดโทรมเนี่ย นะคะผอม เหมือนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก เห็นไหมคะว่าต้องดูแลตัวเอง อย่าท้อถอย นะอย่าสิ้นหวัง ต้องสร้างพลัง เหมือนลักษณะของดวงอาทิตย์กำลัง หลุดออกจากก้อนเมฆที่มัน ปิดบังพลังงานแสงอยู่เนี่ยนะคะคุณต้องหลุดจากวงจรที่มันทำให้ชีวิตคุณหดหู่ นะคะคุณต้องเปิดตาเปิดใจรับพลังงานของสิ่งใหม่ๆแสงอาทิตย์นะคะเห็นไหมคะลักษณะของพระอาทิตย์ เป็นพลังงานที่ดีไม่มีใครช่วย คุณได้นะคะถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองถ้าคุณไม่ ดึงจิตใจตัวเองให้เข้มแข็ง ต่อให้คุณจะมาฟังคลิปของอาจารย์แต่คุณยังไปเนี่ย เห็นไหมคะเป็นพลังงานที่ไปหดหู่ไป อยู่กับสิ่งเดิมๆจมปักอยู่เนี้ยมันไม่ช่วยอะไรได้เลย นะคะอย่าท้อถอย จงเข้มแข็งจงรักตัวเองกลับมาบำรุงตัวเองนะอย่าปล่อยให้ตัวเองผอมโซ เป็นพลังงานที่มันหดหู่มันไม่เกิด ความรู้สึกดีๆกับคนที่เขาเห็น นะคะอย่าให้คนเขาเกิดความสงสารเวทนาไพ่ใบเนี้ย จงเขาเห็นเราแล้วเกิดความรู้สึกประทับใจในตัวเราอยากเข้ามาคุยอยากมาขอเบอร์ <laughs> อยาก มาขอติดต่อกับเราเนี่ยคุณต้องทำให้ได้ นะคะอาจารย์แนะนำจากไพ่ออราเคิลแบบนี้นะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ เปิดชีวิตตัวเองใหม่ แล้วคุณก็จะได้โอกาสนั้นอย่างแน่นอนนะคะ ค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจและติดตามช่องของอาจารย์ด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ